สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื่อนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื่อนี้ครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่แก้วนะครับบ้านปออำเภอกุมภวาปีนะครับผมจังหวัดอุดรธานีมื่อนี้แม่เพิ่นมีควายงามฝากอีกแล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับผมมีอยู่สามตัวเลยนะครับเดี๋ยวจังใดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื่อนี้มาเยี่ยมเยียนคอกแม่แก้วอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับผมมีควายงามฝากพี่น้องคือเก่า
ค่ะ คือเก่า
เอาตัวแรกก่อนเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องมาแม่เนี่ย
ค่ะ
มีซื้อป่ะครับแม่
มีค่ะ แม่พิกุลค่ะ
แม่พี่กุลแม่พี่กุลเพิ่นเป็นเล่ากอข้างไหนแม่
อ่า ควายอุดร ควายงามพัฒนาเรานี่ล่ะค่ะ
ควายงามอุดรธานีเฮาเพิ่นได้ลูกยักตัวแล้วแม่
ค่ะ ได้ตัวที่สองในท้องค่ะ
สองในท้องที่ว่าประกันไว้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นสูงหลายไม่ได้แม่
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกค่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเอาขอเบิ้งเอกสารครับผม ท้องที่สองก็คือประกันไว้ของเก้าเจริญ
ค่ะ
นะผมตรวจท้องเรียบร้อยนะแม่เนาะ
ค่ะ ตัวท้องแล้วค่ะ
ผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนสองนะครับผมหกสี่ กำหนดคลอดก็ ไป ไปไปไปปีนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับผมประกันไว้นะครับหลอดเหลืองก็เจริญนะครับอันตราซาวด์เรียบร้อยก็เจ็ดเดือนแล้วสิเขาเจ็ดเดือนนะครับนี่
ค่ะ
เท่ากับว่าในท้องคือเจ็ดเดือนเจ๊แก่แล้วก็ไปรุ่นลูกของเก่าในช่วงปลายปีนะครับที่เพิ่นกำหนดไว้
ค่ะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอัตลักษณ์ความงามของเพิ่น อัตลักษณ์เด่นชัดเจนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ตาแต้มแต้มใหญ่เลยนะครับแก้มจ้ำอ่องคอสองเซนนะครับวงวงเขาเพิ่นเป็นเขาวงอุ้มบาทโอ้แม่
ค่ะ
นี่ฮะผม
ตาแต้มดีดี
บ่มีตำหนินะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
ประกันตำหนิไว้
ค่ะ
ขาทกขาทอนห้างดอก
บ่มี <chuckles>
บ่มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอ้วยอ้วยไปแม่อ้วยอ้วยข้างไปให้ผมเบิ่ง ลำตัวของเพิ่น นี่ครับผมอายุดไว้อึ๊บ อ่านี่ครับผมเชื่องนะครับนี่เชื่อง นี่ครับแม่พี่กุลนะครับเพิ่งสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาสวยนะครับลำตัวยาวเบิ้งเล็บเพิ่นครับตีนใหญ่เล็บน้อยกอดเขาในแข้งขาใหญ่เลย นะครับท้องที่สองนะครับนี่ยังสดยัง ยังอ่าถือว่าเป็นควายสดอยู่ นะครับขวนนะครับเบิ้งจับนะครับลำตัวยาวแข้งขาดีเอาหมุนไปแม่ไปไหน
ค่ะ
หมุนไปพี่น้องเบิ้งท้ายกัน นะครับเบิ้งกกหางพุ่มหางเบิ้งนมเพิ่นนะครับนี่ เบิ้งนมนะครับนมสีเต้านะครับผมสวยๆเลย
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ
นะครับเบิ้งถ่ายเบิ้งอย่างมาเบิ้งขวนฟังนี่กัน นะครับขวนเกี้ยวนะครับสองขวน ตกตรงนี้นะครับหาเงินหาทองสวยงาม ที่เห็นเด่นๆนะเพิ่นก็สูงยาวนะแม่เนาะลำตัวนี่ยาวเลยล่ะนะครับที่ผมเห็นนะครับความเด่นของเพิ่นแล้วก็อัตลักษณ์นี่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ในท้องคือท้องก็เจริญ
เราเจริญค่ะ
แม่พี่กุลสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับประกันท้องก็เจริญไว้เจ็ดเดือนนี่สิเปิดราคาได้แม่
สิบสิบเจ็ดห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันราคานี่ก็ต่อได้นะแม่เนาะ
ค่ะค่ะต่อได้ค่ะ
นะครับผมสำหรับราคานี่ก็ต่อราคาได้นะครับแม่พิกุลนะครับประกันทองก็เจริญนะครับซื้อหนึ่งในสองหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเอาบอกเบอร์พี่น้องได้แม่
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สี่ห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดค่ะ
ของแม่แก้วบ้านปอนะครับผมอำเภอกุมภวาปีเปิดแม่พันธุ์ตัวแรกไว้ประกันทองก็เจริญนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับนี่อันนี้เป็นควายแม่พันธุ์ที่ว่าเป็นยังเป็นแม่สาวอยู่แม่
ค่ะ ค่ะแม่สาวสามปีกว่านี่แหละค่ะ
สามปีกว่าแต่ว่ายังไม่ทันผสมเนาะ
บ่ค่ะ
ยังไม่เคยมีลูก
บ่
โอ้แต่ว่าสูงใหญ่เหลือเกินนะครับเพิ่นมีซื้อป่ะเนี่ยแม่
เออ มีอยู่ค่ะแม่แม่กำไรค่ะ
แม่ แม่กำไรเพิ่นเป็นเล่ากอมาข้างไหนแม่
ค่ะ เป็นสายปานสุรินทร์นั่นล่ะ
สายป่านสุรินทร์
ค่ะ
เพิ่นสูงหลายได้แม่เนี่ย
ร้อยสี่สิบสามบวกบ่
ประกันไว้ที่ร้อยสี่สิบสามนะแม่เนาะ
ค่ะ
บ่หลุดร้อยสี่สิบสามนะครับประกันความสูงไว้ที่ร้อยสี่สิบสามแต่ว่าเพิ่นยังเป็นแม่สาวนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่ายังบ่ทันมีลูก
ค่ะ
นะครับพร้อมที่จะผสมแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ว่ามองหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับแม่กำไรเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวมาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับก้มหน้าเขาลงนิดนึงแม่นะครับหน้าเขาขั้นสอดบ่เนี่ยแม่
อืมคอนเสิร์ตไม่หลังมั้ง
เขาเขาใหญ่เลยนะแม่เนาะ
เขาใหญ่อยู่ค่ะ
นะครับผมเอาเบิ่งขวางไปแม่บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
ค่ะว่ามีตำหนิค่ะ
ขวางไปเบิ่งลำตัวของเพิ่นพี่น้องครับนี่ลำตัวยาวนะครับผมยาวใหญ่เลยนะครับกกหางพุ่มหางเบิ่งนมเพิ่นนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนมกันก่อนนม
อืม เดี๋ยวลูกหลาน
ที่ว่าเป็นควายแม่สาวนะครับยังไม่ผ่านการดูดนมซีเต้าสวยๆนะครับผมกกหางพุ่มหางกันหางลามนะแม่เนาะ
อ่า ค่ะ
นี่ครับผมเบิ่งขวัญเพิ่นนะครับมีให้เห็นนะครับนี่สองขวัญหามเงินหาทองนะครับโอ้แม่นี่นะครับผมคันไปผสมเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายเลยครับนี่
ค่ะ
นะครับผมไปเลือกพอในจินตนาการใส่นะครับผมนี่แม่กำไรสูงร้อยสี่สิบสามบวก
ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสามบวกไอ้พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้ว
ผสม ค่ะ
สิเปิดราคาได้แม่
สิบเก้าหาพันค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ราคานี่ก็ต่อในที่ก่อนได้ไหมเนาะ
ต่อใดคือเก่าค่ะ
มาเบิ่งตัวจริงกันก่อนนะครับผมว่าเพิ่นจีสวยขึ้นในกล่องบ่นะครับแต่ว่าเพิ่นใหญ่ยาวเลยครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ใหญ่ยาวเลยสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้
ผู้เฒ่าเลี้ยงบ่ได้ทับ
อืมเพิ่นยังบ่ได้ผสมเนาะ
ค่ะ
เอานะครับตัวที่สองครับแม่กำไรหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันกะต่อรองราคาได้เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวสุดท้ายกัน
เอาขอคอกมาไป
นะครับผม เอาครับผมมาเบิ่งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับนี่แม่ พันธุ์ตัวนี้มีซื้อป่ะเนี่ยแม่
มีค่ะ
แม่
แม่แตงโมค่ะ
แม่แตงโมนะครับผมเพิ่นในทองไอ้แก่นี่ทองที่ใดนะแม่เนี่ย
เบิ่ม เบิ่ม
เป็น
ทองที่สามค่ะ
ทองที่สามเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสูงหลายเนี่ยแม่
สูงร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปด
บวกบ่ อืม
นะครับผมประกาศไว้ที่ร้อยสามแปดนะแม่เนาะ
ค่ะประกันไว้
แต่แต่ก่อนเพิ่นก็สีสูงขึ้นกว่านี้อยู่
ค่ะ
แต่เพิ่นทองสีคลอดแล้วบ่แม่เนี่ย
ย่านลง <laughs> มันสิคลอดแล้ว
ทองสีคลอดแล้วแต่ว่าใจลูกเด็ดเนาะแม่ตัวนี้เนาะ
บ่ลูก
ใจลูกเด็ดขาดเลย
ค่ะเด็ดขาดเลยลูกมัน
นะครับผม ทองที่สามประกันไว้แก่คือทองเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
มีหลักฐานครบนะครับผมกำหนดคลอด เพิ่นก็ไปต้นต้นปีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผม นี่ครับคลอดไอ้กำหนดคลอดไอ้วันผสม ไอ้เดือนเมษาแต่ว่าเพิ่นเป็นควายที่อ่างไงนะแม่เนาะ
ค่ะ อ่างไง ลูกมันงาม
อ่างไงตอนแรกผมคิดว่าใกล้ใกล้คลอดแล้วแต่ว่ายังไม่แม่นนะครับนี่
ให้ลูกดีดี
อืมเพิ่นเป็นควายอ่างไงนะครับนี่ท้อง
ค่ะ
เมษากะอยู่ประมาณหกเดือนบ่ครับประมาณนี้บ่
ค่ะหกเดือนนี่แหละค่ะ
นะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นควายที่อ่างไงเหมือนกับท้องแก่แล้วนะครับนี่
ค่ะ
เอามาเบิ่งความงามของแม่แตงโมนะครับหน้าเขาสวยนะครับนี่
สวย
หน้าเขาสวยอัตลักษณ์มีให้เห็นอกเผาเป็นร่วงพึ่งสวยงาม
ค่ะ
เล็บมนงามดีถุงเท้าขาวคาดกำไล
ค่ะ
นะครับผม อันนี้ผมเคยเห็นลูกอยู่หน่อยเนาะแม่เนาะ
ลูกเพิ่นเอาไปแล้วค่ะแสนกว่าแล้ว
อืมลูกก็ไปแล้วเด็ดขาดเลยลูกอ่ะ
<laughs> ลูกสูงกว่าแม่
ลูกสูงสูงนะครับผมเคยเห็นลูกเพิ่นอยู่ในแม่แตงโมเนี่ย
ลูกร้อยสามสิบเหรอ ปีกว่า
อืม
มันให้ลูกดี
นี่ครับถ่ายเพิ่น ถ่ายใหญ่นะครับกกหางพุ่มหางเป็นพัวนมนะครับนมซีเต้าสวยงามเลย นะครับได้ไปรุ่นลูกของเบิ่มในท้องนะแม่เนาะ
ค่ะ
ท้องที่สามแม่แตงโมสูงร้อยสามสิบแปด ท้องประกันท้องของเบิ่มไว้เปิดราคาได้แม่
แม่เปิดราคาสิบแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ค่ะ
ราคานี่ก็ต่อได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ได้คือเก่านะครับผมต่อกันได้ทุกตัว
ค่ะ <laughs>
นะครับผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันเลยไม่ได้เปิดอยู่สามตัว
ค่ะ เปิดที่สามตัว
นะเพราะว่าจะเป็นแม่พันธุ์ประกันทองของเก่าเจริญ แล้วก็แม่พันธุ์แม่แตงโมในประกันทองของเบิ่มแล้วก็แม่สาว ที่ว่าใหญ่หัน
ค่ะ
ต่อในทุกตัวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมฟังนี่มันมืด <laughs> ฝนก็จะตกนะครับนี่
โอ้สิตก
เอาผู้ใดไอ้บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงแม่
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สี่ห้าสี่
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ของแม่แก้วบ้านปออำเภอกุมภาปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุดรธานีเปิดแม่อ่ามื้อนี้เปิดอยู่สามตัว
ค่ะ เปิดสามตัว
ต่อในทุกตัวนะแม่เนาะ
ต่อได้ทุกตัวนั่นแหละ
เอามื้อนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมาเราชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพอเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ